การละเล่นไทยเดินกะลา เป็นการละเล่นเด็กไทย โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ทั่วไปตามท้องถิ่น ซึ่งผู้ใหญ่มักทำให้เด็กๆเล่น เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเป็นการฝึกการทรงตัวอีกด้วยค่ะ วิธีการเล่นเดินกะลาค่ะ ผู้เล่นจะยืนบนกะลา แล้วใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ คีบเชือกที่ก้นกะลาไว้ทั้งสองเท้านะคะ แล้วเอามือดึงเชือกให้ตึง เมื่อพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ทุกคนจะรีบเดิน ถ้าระหว่างทางที่เดิน ระวังอย่าให้เท้าตกจากกะลานะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูให้ในครั้งนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย